เมียไปด้วย ยามเจ็บป่วย ช่วยกันบ้าง ทั้งอยู่ยา มาประทัง คอยระวัง ไม่ต้องระแวง
ชาวเมืองเขาขับไล่ อยู่อย่างไร ไร ตำแหน่ง นี้ให้พ้น คนกลั่นแกล้งหวาดระแวงแสนอาวรณ์
โรคเม คงเหนื่อยมากแสนอดอยากมาไม่เหมือนก่อนต้องเสสัง เที่ยวซุกซ่อน จากนคร เมื่อถึงคราว
เจ้าพ่อ ก็ไม่แล เสด็จแม่ ก็คอยเศร้า อยู่อย่างไร อายเขา คนปากยาวและน้องไม่นิยมนะ
ยิ้มมา อันยิ่งไม่ เมื่อใจจากหินมามา มักมักมุม ถือไฟชั่ว มัวโตมมมาจะทุกข์ ละทมมีแต่ขาดทุน
ในองค์โลกน้อย เ องอุ้มลูกน้อย แสน เหนื่อยยากมาไรยา นา เอาเป็น เป็นเป็นเป็นละละเป็นเป็นละละเป็นเป็นละละเป็นแน่ละละเป็นละละสี กระสันตาออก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 แน่จะพาลาเขาเดิน ดงเอ้ย เราเวสันดรโส ริยาวงในทางเออโอมเนพอทาลีของนางมัน แม่กัน ลายาอุ่นแก้วกันละนา กุมารี
ว่าตามเสด็จ พระสามีเดินจรณีมามาในภาย ที่พากรลงอ่อนอาบมาที่พากรเอ๋ยลงอ่อนอับ เอายินยินยินก็ยินยินยินละยามลงไหลไหลชะนีน้อยน้อ
เป็นไงเป็นไง
ย ชะนีน้อยน้อยกับมันก็หอยกิ่งไม้ร้องลำที่ไหลเอาอยู่บนยอดยา
ทำไม นั่น นางเสี ยงประสานเนสดับเสียงสนองสำเนียง ชานีบอเลหัวลอยลอยเนสัมหอยอ่อน เทเรลอนเนสัญจรไพรลองเรียกหัวว่า ว่าผัวโวยทำไมไม่โหยให้เมียชื่นใจนอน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 นั่นนอน
อะไรอะไร
นี่นอนนั่นนอน
เป็นไง อ้อ
นอนนอนนอน
ทำไม
นอนนอน
อะไร
นี่นั่นนอน
อะไร
นอนนอนนอนเรา เราลิง
โอ
คาง
้
บางลิงลมในกระวังก็ลอยกินกระลมตามลมลิงพระพายจับต้นตั้งโอ
ยังไง
ตั้งเกียรติตั้งกายตั้งเกียรติตั้งกายเกียรติตั้งกายตั้งเกียรติตั้งกายเกียรติตั้งกายตั้งเกียรติตั้งกายตั้งเกียรติตั้งกาย
เป็นไง
เกียรติตั้งกาย
เออ
เกียรติ
เออ
ตั้งกาย
ยังไง ยังไง
ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย โอ้ย
เป็นยังไงมันเป็นยังไง ตะเกียบตะเกียบอะไรเนี่ย
ตะเกียกตะกาย
อ๋อ
ตะกายตะเกียกตะเกียกตะกาย
โอ้ขึ้นยากนะต้นตะโกนี่เนาะ ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เนี่ย
ไป อ้าวฝนตกนี่เพชรบูรณ์
ตกเหรอโอ
ตก้มามันตะโกมันลื่นนะ
มันลื่นเหรอ
ทโยม
ทำไม
บาน มี
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่เอา ปา ใจมาใส่
โอ้ ทำไมเรา
ชะนีเพชรบูรณ์กับชะนีกำแพง
ทำไมทำไม
มันก็ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
มันก็ตะเกียกตะกาย
เออ
อะอะ
อะไรอะไร
อะอะ
ไอ้ชนีตัวนี้มันหวยหวน
อะอะ
เป็นไงเป็นไง
ไม่เอาป้าใจมาใส่มันก็ตะเกียกตะกาย
ตะเกียกตะกาย
อะอะ
อะอะ มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องรีบไปไว้เข้า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อะอะ
ขนาดโยมเขาอยู่ข้างหลังเขายังมานับมาเนาะ คนที่นั่งข้างหน้าก็ละตะโกก็แล้วต้องให้ย้ำบ่อยนะโยม
อะอะ
อ่ะ
อะอะอะ
ยังไงยังไง
เห็นแบงสีนี้
ทำไมครับ
อยากจะลื่นไหมรอบ
เออ ทีหลังทีหลังค่อยๆมาค่อยๆมา
อ๋อทีหลังใช่ไหม อ๋อ
เขาเขาส่งลูกมาก่อน เออแล้วแม่ตาม
นี่ลูกมันเหรอเนี่ย
นี่ลูกมัน
แม่มันจะตามมาอีกนานไหม
เออแม่จะตามมางานนี้พอจะพังกับพ่อตามมา แต่เมื่อกี้ช่างจะภาพตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวไปบ่มเองเดี๋ยวไปบ่มเอง
เหมือนกล้วยอย่างนั้นนะสุกอย่างนี้นะ
ถึงมันจะบ่มแล้วมันไม่ขึ้นก็ช่างเถอะ
ใช่
ฮะ อ๋อได้เลยแม่
ยังไงครับ
สาธุ อนุโมทนาบุญนะ
สาธุ
จะจะ ทำ